อ๋อนี่ครับมาเมืองฝั่งทางนี้ครับโอ้คุณ
ครับในการซื้อขายก็เฮ็ดใบซื้อขายนะครับเด้อให้มีใบซื้อขายเนื่องจากว่าใบซื้อขายนี่สำคัญ
ก็ยังมีงัว ขาวมาอยู่นะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากจะเมืองงัวสีขาวแต่ว่าอยู่ในตลาดก็คือเอาง่ายๆว่าส่วนมากก็จะเป็นสีแดงครับเพราะว่าส่วนทางนี้เพิ่นก็นิยมเลี้ยงงัวแดงครับส่วนมากเนาะ
ขอบคุณในห้อยนะครับเนาะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับเป็นใบซื้อขายป้องกัน
มาเมือง เพิ่นก็กำลังมาตอกไว้
ปัญหาที่ติดตามมานะครับเนาะ
อันนี้หลายปานใดเนาะครับตาเนี่ย
อยาก85
อยาก85นี่ครับอยาก85พะนะเดี๋ยวยังมึง
ต่อได้
ได้ลูกตัวผู้น้ำเนาะ ได้ลูกตัวผู้น้ำตัวหนึงป่ะครับเนี่ย
ตัวหนึ่ง
ลูกตัวผู้น้ำนะครับราคาอยู่ที่85,000 บาทอันนี้ก็สิเป็นทางงัวหูแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะตาเนาะ
ครับ
อ๋อนี่ครับหูก็สิมีแหน่จักหน่อยครับ หูก็สิเกินปากแหน่นิดนึงเนาะสำหรับลูกเพิ่นเนาะแล้วก็แม่เพิ่นก็สิถือว่าเป็น งัว ทางอินโดบราซิลอยู่เพราะว่านี่เป็นทางสายหูแหน่จักหน่อยอันลูกตัวยืนอยู่นี่ลูกตัวที่เท่าใดแล้วครับเนี่ย
ตัวที่แรก
ลูกตัวที่แรกอยู่เนาะ นี่ครับลูกตัวที่แรกอยู่เนาะเป็นลูกของตัวใดพ่อหูจักบ่ครับเนี่ย
ลูกบักปีศาจแดง
ลูกปีศาจแดงบ่ตัวเนี่ยอ๋อลูกปีศาจแดงเนาะอันนี้
ครับ
เพิ่นมีใบมีหลอดผสมน้ำบ่ตา
มีอย่างบ่แล้วมาอยู่บ้าน
อ๋อมีน้ำอยู่เนาะ
ครับ
มีน้ำอยู่พุ่นนะครับเอาราคาอยู่ที่85,000 บาทเพิ่นว่าอันนี้คือราคา ที่เพิ่นฮ้องไว้ครับก็คือว่าแม่เพิ่นนี่เป็นทางงัวหูเนาะงัวหูหรืองัวอินโดบราซิลครับตัวนี้ก็ถือว่างามอยู่ครับเนาะราคาก็ ที่เพิ่นเว้าไว้อีกทีหนึงเพราะว่าเพิ่นก็ที่เพิ่นฮ้องไว้ก็ฮ้องไว้เพื่อต่อแหล้วครับนี่เพราะว่ามีอยู่2ตัวเพิ่นว่าได้ลูก ตัวยืนนี่เนี่ยเป็นลูกตัวที่แรกเป็นลูกของปีศาจแดงมานะครับก็เป็นลูกตัวผู้นี่ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ4 เดือน4 เดือนหรือ5 เดือนไปนี่ล่ะลักษณะเนาะ เดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้เพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจครับหรือว่าให้ลูกมาดีอยู่เป็นลูกกระทบมาอีกที่นึงเป็น บราซิลแล้วก็กระทบก็คือกระทบเอาบามันมาใส่นะครับเนาะ
นี่แล้ว
นะมาเมือง
ว่ากินหญ้า
<laughs> กินหญ้าดีนะครับฟังทางนี้ก็แม่นบ่ครับตาเนี่ย
แมน
อ๋อฟังนี่หลายปานใดบัดนี้ฟังเนี่ย
ตัวนี้60
ตัวนี้60ตัวถัดไปนี่แม่นกันบ่
บัวเจ้าคุณ
บ่เนาะเอามา 2เนาะ
ครับ
อ๋อตัวนี้60ตัวนี้เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับเนี่ย
ได้ลูกตัวแรก
ได้ลูกตัวแรก
ตัวสองมัน
ตัว2มันอยู่ในท้อง
ครับ
ทับอีหยังไว้ครับบัดนี้ตัวที่ 2ทับบักพริกแดงตัวนี้มีใบมีหลอดให้นำบ่
พริกแดง มีครับ
มีใบมีหลอดให้นำเนาะได้ประมาณจักเดือนแล้วครับเนี่ย
2 เดือนกว่า
ได้2 เดือนกว่าแล้ว ราคาอยู่ที่60,000เนาะ
ครับ
ราคาอยู่ที่60,000 บาทพะนะเอ้าอันนี้ตามีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับอย่างนี้บ่
มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะเบอร์วางไหนเนี่ยครับตา
083
083
363
363
1566
1566ของตาหยังครับ
ตาไส้
ของตาไส้เนาะอยู่สุวรรณเนาะครับเนาะแม่นบ่
อยู่เมียงสวง
ของตาไส้อยู่เมืองสวงตัวนี้ราคาที่ 60,000เนาะ
ครับบ้านคอยเมียงสวง
ครับขอบคุณครับตาตัวนี้ราคาที่ 60,000 บาทเนาะ
ครับ ครับ
เป็นงัวนี่ครับราคา60,000แล้วก็แม่กับลูกนี่ราคาอยู่ที่85เนาะตาเนาะ
ครับ
นี่ครับเอาพี่น้องที่สนใจก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นเมื่อไหร่ครับนี่คือราคาที่เพิ่นห้องที่เพิ่นบอกไว้เนาะถือว่ายางให้พี่น้องเขาได้เมืองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวที่ โครงสร้างดีครับโครงสร้างดีถือว่าโตสูงใหญ่ครับโตสูงใหญ่ดีได้ล่ะตัวนี้ก็ได้แล้วก็เมืองถ่ายเพิ่นนำ เมืองถ่ายเมืองกกหางเนาะ กกหางโคนหางก็ถือว่าโอเคครับ โอเคอยู่เนาะเพิ่น ถือว่า งามดีครับ เป็นงัวที่โครงสร้างดีตัวสีกะสีแดงอยู่แต่อาจจะยังบ่ได้เข้มปานใดเนาะมึงแข้งขาถือว่าแข้งขาก็ใหญ่ครับแล้วก็สะดือก็กระชับดีอยู่ตัวนี้ มาก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นเมื่อไหร่ครับตัวนี้ อันนี้ของพ่อมี่บ่ครับอันเนี้ย สวัสดีครับพ่อมี่ครับ เอามาจากตัวครับพ่อนัดเนี่ย
สองตัวละ
เอามาสองตัวอันนี้เอามาประกวดบ่ครับอันนี้
เอามาทั้งประกวดทั้งขายแล้ว
<laughs> อันนี้ราคาหลายปานใดครับพ่อมี่บ่เนี่ย
65นี่ล่ะบ่แพง
ราคา65เนาะอันนี้ประมาณจักปีละครับเนี่ยฮอด2ปีไป
บ่ถึงแขวท่านได้อยู่ตัวนี้
อ๋อยังบ่ได้ถึง2ปีอยู่อ๋อนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นงัว
ตัวนั้นก็สิส้นตัวนั้นก็สิส้นพอดีน่ะ
เอาตัวฝั่งนั้นไม่ค่อยสิซนเนาะ
แม่
ตัวนี้ก็ประมาณปี8เดือนปี9เดือนครับตัวนี้ก็สิหูมันก็สิเพียงปากแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ
หูกระทบนี่ละกำลังนิยมกันนี่ละ
เป็นหูกระทบเนาะเอิ้นนะครับเป็นว่าหูกระทบ
ใส่ว่ามันออกงาม
เอาไปใช้บามันก็สิออกงามเนาะก็รุ่นลูกเพิ่นก็สิงามไปอีกนี่ครับก็ถือว่าตัวนี้โดดเด่นเรื่องโครงสร้างเนาะโครงสร้างดีส่วนสูงก็ถือว่ากำลังได้ครับแล้วก็ มีปลายหูสีดำเนาะปลายหูสีดำแล้วก็กกหางโคนหางก็โอเคครับพุ่นล่ะโคนหางใหญ่หางลามยาวเลยล่ะตัวนี้ แล้วก็สะดือเพิ่นก็ถือว่ากระชับดีครับสะดือกระชับดีเนาะตัวนี้ราคาอยู่จักบาทก็ครับพ่อมีราคาอยู่ที่65,000 บาทเนาะ
นี่ก็ราคาเดียวกันเด้
อันนี้ก็ราคาเดียวกัน
พอห้อง
65,000ฮะ
ซ้ำกันทั้งคู่
อ๋อ ราคาซ้ำกันเลยครับ65,000แต่ว่าตัวนี้มันสิสีเข้มกว่าแน่จักหน่อยเนาะตัวนี้สีเข้มกว่าแล้วหูเพิ่นอาจสิบ่ยาวส่ำตัวฝั่งที่แรกนี่ครับตัวนี้ก็ราคาที่65,000 บาทด้วยกันตัวนี้ก็ถือว่าส่วนสูงได้ครับส่วนสูงได้โดดเด่นเรื่องความสูงเนาะแล้วก็กกหางโคนหางมันก็โอเคครับแล้วก็หาง ลามยาวเลยล่ะตัวนี้หางลามยาวลากดินเลยครับตัวนี้ราคาอยู่ที่65,000 บาทนะครับเนี่ย พอมีเอาเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับมีบ่
062
062
996
996
8119
8119นะครับราคาอยู่ที่65,000 บาท ตัวละ65,000 บาทเนาะสามารถต่อรองได้นะครับเนาะพอมีเนาะ สามารถต่อรองได้นะครับเอาให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองครับพอมีขอบคุณครับมันหมานนะครับเนาะนี่ครับราคาอยู่ที่65,000 บาทตัวนี้ก็ราคาเดียวกันครับมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามเมืองตัวนี้อาจจะเป็นหูกระทบตัวนี้สีได้เพื่อนะครับกกหางโคนหางตัวนี้สีใหญ่กว่าแต่ว่าตัวนั้นที่ สีเข้มกว่าเนาะสีเข้มกว่านิดนึงครับเอ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองมาเมือง มาส้นกันแล้ว
ไม่ยังไปบอกไว้เอาตัวน้อยอย่าไป
นี่ครับเอามาเมือง ตัวละ65,000 บาทนะ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
อันนี้หลายปานไหนเนาะครับพ่อเนี่ย ราคาหลายปานไหนเนาะตัวเนี่ย
เปิดราคาอยู่69ครับ
เปิดราคาอยู่ที่ 69
อยู่ที่ผู้ซื้อบัดนี้
สวัสดีครับอยู่ที่ผู้ซื้อเนาะว่าสิ
แม่นผู้ซื้อสิซื้อเท่าไหร่
ต่อรองหลายปานไหน นี่ครับราคาเปิดไปคือ 69,000 บาทอันนี้ได้จักปีแล้วครับหมด2ปีไปเนี่ย
แก้วได้แก้วคูว่าทันเพียงครับ
ได้แขวคู่แล้วนะ
แม่นว่าทันเพียงพอดีแล้วก็
ได้แขวคู่กับประมาณ2ปีกว่าแน่จักหน่อยนี่แหละ
2 ปีนิดๆ
2ปีแน่นิดๆนี่ครับตัวนี้หน้ามันดีไปทางงัวหูเลยเนาะเนี่ยเห็นป่ะครับ นี่ว่าใบหูใหญ่ครับใบหูใหญ่อยู่นี่ก็หน้าเพิ่นก็เป็นหน้าโหนกเนี่ย อันนี้ก็สิเป็นกระทบมาอีกที่นึงเนาะตัวนี้ถือว่าโดดเด่นเรื่องโครงสร้างครับโครงสร้างใหญ่ตัวสูงใหญ่กันละตัวนี้ก็สีแดงโดดเด่นครับแล้วก็แข้งขาถือว่าโอเคนะครับเนาะตัวนี้มันสิเป็นทางบราซิลเนาะเพิ่นก็สิได้เรื่องความสูง เรื่องโครงสร้างกับเรื่องแข้งขาเพิ่นก็สิมาดีครับตัวนี้ แล้วก็มึง บั้นท้ายเนาะมึงบั้นท้ายมึงกกหางสำหรับพี่น้องที่อยากจะมึงนี่ครับ มึง ถือว่าใหญ่ดีครับตัวนี้ราคาห้องไว้คือ 69,000 แม่นบ่พ่อ
แม่น
ราคาห้องไว้คือ 69,000 บาทวันนี้คุณบ่มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับเนี่ย มีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะเนี่ย
086
086
253
253
2290
2290 ของพ่อหยังเนาะครับเนี่ย
แม่น พอเหลือมพอเหลือม
ของพ่อเหลิมนะพ่อนะห้องไว้คือ 69,000 บาทสามารถต่อรองได้อยู่นะครับเนาะ
ได้
สามารถต่อรองได้พะนะครับเอานี่ของพ่อเหลิมพะนะอันว่าขอบคุณครับ
ครับผม
มันๆนะครับครับ 69,000 บาทตัวนี้ถือว่าส่วนสูงดีครับส่วนสูงดีแข้งขาดีแต่ว่าสิไปทางง่วงหูเนาะขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มักที่ชอบนะครับลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นเมื่อใดครับตัวนี้ 69,000 บาท ขอบคุณครับ อย่างมาเมืองฟังทางนี้ป่ะเนี่ย ไล่มาเมือง ว่าหัน เดี๋ยวเขากลับมาเมืองฟังทางนี้ก่อนนี่ครับ จะค่อยอู้ถือว่านัดนี้ก็ง่วงมากค่อนข้างจะหลายครับแต่ว่าเขามาเมืองเป็นโซนไปก่อนเนาะนี่มีควายหน่อยมานำหนึ่งตัว เอาไปในห้องตาก่อนเนาะ <laughs> อันนี้หลายไปไหนครับตาไปเนี่ย
72
ฮะ
72 70,000
72 72,000 บาทอันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ลูกตัวนี้ลูกตัวที่สอง
อันนี้ลูกตัวที่สองลูกตัวที่สองเนาะ อันได้ประมาณจักเดือนแล้วเนี่ยลูกเพิ่นน่ะ
มัน
ฮอด
7-8 เดือนแล้วบ่
ประมาณ7 เดือนเนาะนี่ครับเพิ่นว่าประมาณ7 เดือน8 เดือนถือว่า โครงสร้าง โครงสร้างดีครับโครงสร้างดีแต่ว่าเพิ่นก็สิอาจจะผอมนิดนึงตอนนี้ก็สิไปทางงัวหูเนาะเพราะว่าหูเพิ่นก็สิเพียงปากก็ว่าก็ถือว่าเป็นหูกระทบอะครับเนาะถือว่าเป็นหูกระทบแล้วสำหรับพี่น้องที่เมืองนี่แต่ว่าลูกเพิ่น
บางน้อยๆบ่อยู่เลข
อ๋อ น้อยๆบ่อยู่เนาะบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมย่างกลับมาใหม่รอบนึงเนาะอันนี้ห้องไว้คือเท่าใดก็72ติ ราคาอยู่ที่ 72,000 บาทให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองนะครับเดี๋ยวจังได๋เดี๋ยวผมย่างวนมาอีกรอบนึงนะตาเด้อ เอาว่าเมืองใส่หน่อยใส่มินิน้ำแน่บ่เนี่ย นี่ครับโอ้ใส่หน่อยใส่มินิสำหรับพี่น้องที่อยากจะเมืองเนาะ อันนี้ขายไปเนาะครับเนี่ยจุงอยู่เนี่ย
มันได้ขายไหมวะนะมันได้ขายเลยคนบ่ทันซื้อไหม
ยังอยู่ครับเนาะ โอ้อันนี้ราคาอะไรเป็นไหนเนาะเนี่ย ฮอดสองบ่
25,000 นะ
สองอยู่เนาะครับเนาะ25,000ได้ลูกความบ่เนี่ย
บ่แล้วไม่รู้กับแม่พูดนะ
เอาเตี้ย <laughs> อ๋อเฉพาะตัวนี้เนาะตัวนี้25,000นี่ครับเอา25,000 เป็นงัว
ตัวนี้ 25,000คือกัน
อันนี้ก็25,000กันราคาเดียวกันเนาะนี่ครับตัวนี้ก็คือราคาอยู่ที่20,500 บาทครับที่นี่คือราคาที่เป็นห้องไว้เนาะอันนี้จะเป็นงัวไทยเป็นงัวไทยใส่น้อยใส่
แต่งัวนี่นะ
เรียกประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์นะครับหรือผู้เข้ามาสู่ตลาด
มินิครับราคา 20,500 ตัวนี้ก็เพิ่นก็
บ่แล้วเกี่ยว
นะผู้บริการ
น่าสิได้ลูก
อยู่
นะครับอุณหภูมิเข้านะครับ
หลายแล้วล่ะ ตัวนี้ก็
ให้
25,000กันครับก็ตามที่ให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองนะครับเนาะ
ใส่หน้ากากอนามัยทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ
ถือว่าเป็นงัวใส่น้อยใส่มินิครับก็เป็นงัวไทย ถือว่าเป็นงัวไทยอยู่เนาะเป็นงัวไทยใส่น้อยใส่มินิแต่ว่าอาจจะ
เพราะว่าทางการมันสั่งมานะครับเนาะ
มึง
มันสั่งมาบอกว่า
ที่เขาเนาะครับอาจจะได้ลูกก็ค่อนข้างจะหลายตัวแน่จักหน่อยแล้วล่ะเพิ่นบ่ต่ำกว่า 4 ครับ
รักษาป้องกันโรคอย่าง 100%นะครับกาดยาตกว่าสันว่า
มึงบ่ต่ำกว่า 4บ่ต่ำกว่า 5เนาะ
ถ้าหากเพิ่นมาตรวจ
นี่มึง
แม่ยังกับพันกว่า
นะครับพอเฮาบ่สวม
ตัวนี้ตัวละ
หน้ากากอนามัยนะครับพร้อมกับว่า
20,500เอาวันนี้ตัวที่มีลูกน้ำ
มีการลง
ตัวนี้
เดียวบ่เนี่ย
พร้อมกับว่ามีเจลล้างมือบ่มีอ่าง
37,000 แม่ลูกนะลุงมัน
แม่ลูกนี่
ล้างมือ
ครับครับ
37,000ลูกตัวยืนอยู่ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับนั่นน่ะ
มันจะปิดตลาดเฮานะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วม
เอาวันที่ลุงเขาว่าดูเดียวนะ
มือจากทุกท่านนะครับ
เขาว่าลูกตัวเดียวเนาะ
นี่
ให้สวมหน้ากากอนามัย 100%
อ๋อ เอา 37,000เด้อ
37,000
37,000 บาทครับได้ลูกตัวแม่น้ำ
เป็นการป้องกันโรคของเฮาเองแหละครับ
ได้ลูกตัวแม่น้ำอีกหนึ่งตัวเนาะห่อนห้องไว้ในราคาที่
นะครับ พวกเฮาก็จะได้ปลอดภัยนะครับ
37,000 บาทแม่สิเป็นแม่ถือว่าเป็นงัวไทย
โอ้ยทำไม
เป็นงัวไทยใส่มินิอยู่กัน
เป็นการป้องกันโรคโควิดนะครับ
เป็นงัวไทยใส่มินินะครับเนาะแต่ว่าลูกเพิ่นก็สิไปทางสีแดง
เพราะฉะนั้นก็อย่า
ก็ใส่มินิกันครับตัวนี้
กาดอย่าตกนะครับเพราะว่าโรคโควิดระบาดหนักทาง
หาซื้อเต็มละ
เอาวันนี้คุณพ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับเนี่ย
ระยองตอนนี้ นะครับ
โอ้ยนี่แหละ
แต่ผู้ใดก็ตามนะครับเนาะเข้ามาสู่ตลาดเพราะว่าจะเป็นได้
เบอร์ยังไงนะผมไม่ชักที่
อ๋อเอาครับว่าไปอย่างนะพ่อเนาะหาพ่อขอบคุณครับผมนี่ครับ
นอกหรือผู้ใดก็ตาม นะครับให้สวมหน้ากากอนามัยทุกท่านนะครับเด้อ
ก็ถือว่าเป็นใส่น้อยใส่มินิเนาะเอาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ
นะครับสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโรค ร้ายโควิดนะครับคันเป็นแล้วรักษา
ก็ มื้อนี้มันก็ที่มาไวไปไวแหน่จักหน่อยครับเพราะว่าใส่น้อยใส่มินิเนาะถือว่าให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง
หายจะปอดกับพังนะครับป้องกันดีกว่านะครับเนาะ ผู้ใดบ่มีหน้ากากอนามัยก็มาเอาอยู่
อันนี้ขายไปเนาะครับเนี่ย
ที่สำนักงานนะครับเด้อชิ้นละ 10 บาทครับ
อันนี้ขายไปเนาะเนี่ย
ชิ้นละ 10 บาทครับหน้ากากอนามัยครับมีไว้บริการ
อันนี้ของผู้ใดครับของพ่อบ่ ราคาหลายปานใดครับพ่อตัวนี้
อาหารเครื่องดื่มนะครับ
20,000กว่า
ตัวนี้ 20,000เท่าใดเนาะ
อยู่ที่สำนักงานอำนวยการกอง
20,000
24,000 บ่
อำนวยการเฮามีไว้
สอง
24,000 24,000
บริการนะครับ
ประมาณนี้เนาะประมาณละห้องไว้คือ 24,000 เนาะ
เราผู้ใดซื้อขายงัวนะครับก็
ถือว่าเป็นงัวใส่น้อยใส่มินินะครับเนาะอันนี้เพิ่นมีลูกมานำบ่เนี่ย
อย่าลืมด้วยครับเด้อ ขอใบซื้อขายเบิ่งนะครับใบรับรองงัว
บ่
อ๋อบ่ได้
ใบซื้อ
ลูกอยู่
มีเนาะ
ขายนี่สำคัญ
ในห้อง
อ๋อลูกอยู่ในท้อง
ครับคือจะเข้า
ประมาณจักเดือนแล้วพ่อรู้จักบ่เนี่ย
ขายที่ดินนะครับซื้อที่ดินขันบ่มีใบโฉนด
2 3 4เดือน
ประมาณ 4 เดือนเนาะ2 3 4เดือน
แสดงว่าที่บ่มีโฉนด กะที่ราคาบ่ดีนะครับ
ก็น่าสิได้ลูกหลาย หลายแล้วเนาะแม่นบ่
ถ้างัวเฮาซื้อไปถ้ามีใบรับรอง
ฮอด 4 ตัวบ่
สี่ตัวสี่ตัว
ว่าที่ไปที่มาของงัวราคางัวเฮา
ประมาณ4 ตัว นี่ครับประมาณ 4ตัวเนาะนี่ครับตามที่เพิ่นฮ้องไว้ก็คือตัวนี้ก็ที่เป็นไซน้อยไซมินิเนาะที่ว่าเป็นงัวไทยเพิ่นฮ้องไว้ในราคา
นะครับ เอาไปขายต่อก็ได้ราคานะครับแต่ถ้าบ่มีที่มาที่ไปอันตรายนะครับเนาะ มันเคยเกิดคดีหลายคดีนะครับเพราะฉะนั้น
24,000 24,000บาท แต่อันนี้แม่นำกันบ่ครับเนี่ย
บางทีก็งัวหลักมาก
แม่น
อันนี้
กับมีนะครับ
ตัวผู้บ่เนี่ยหรือตัวแม่
ที่ผ่านๆมานะครับ
ตัวนี้กับตัวแม่กันเนาะตัวนี้เป็นแม่สาวอยู่
บางที่กับงัวขาถกขาถอนงัวมีปัญหาตามผู้ขายให้ก็
ประมาณจักบาทครับตัวนี้
20,000
บ่ได้ เพราะฉะนั้นการรบกวนทุกท่านนะครับให้
20,000ถ้วนเนาะ ราคาอยู่ที่ 20,000 ถ้วนครับตัวนี้ก็คือยังเป็น
เฮ็ดใบซื้อขายตลอดนะครับซื้อขายงัวให้มีใบซื้อขาย
งัวไทยอยู่งัวไทยใส่มินิยังเป็นงัวแม่สาวอยู่นะครับเนาะราคาอยู่ที่20,000
ตลอดนะครับ
บาทตัวนี้ตัวนี้ 24,000เนาะเอาไปดิพ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่
ใบซื้อขายบ่แพงครับท่าน ตลาดเท่าเฮ็ดไห้ครับใบละ 20 บาทนะครับค่ากระดาษซื้อนะครับ
มีอยู่เนาะเอาเบอร์วางไหนเนี่ยครับคุณพ่อ
ค่ากระดาษรับใบรับรองครับใบละ20
089
บาทซื้อขายกันก็ให้
4202
เฮ็ดใบซื้อขายกัน
798 ราคานี่คือต่อรองได้คือตัวเนาะพ่อเนาะราคาต่อรองได้คือตัวนะครับเอา
ต้อง รบกวนทุกท่าน
พี่น้องที่อยากจะได้งัวใส่มินินะครับเนาะสามารถว่าโทรมาสอบถามได้ตัวฟังนี่ก็คือ
สวมหน้ากากอนามัยให้ได้100% คันผู้บ่าวผู้สาวสองคนให้ย่างผ่านหน้าปิดหน้าปิดตา
24,000 บาทแล้วก็ตัวนี้อยู่ที่20,000 บาทนะครับนะคุณพ่อขอบคุณครับมันหมาเนาะพ่อเนาะ
ไม่ ใช่บ้านดอนดาเขามาหางัวสิบ่ได้เอา
เอาให้พี่น้องเขาได้มึงครับมักตัวใด
คันบ่ได้งัวจะสกลับเด้อ
ใส่ได้ก็ลองโทรมาสอบถามมันมึงครับตัวนี้ใส่หน่อยใส่มินิ
ครับ
นั่นนะว่ามึงโอ้ มัดยืนเฉลยอยู่ครับนี่เป็นงัวหูกันน่ะงัวหูงัวอินโดบราซิลครับตัวสูงๆใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวมาถามหามันเจ้าของกัน ตัวไอ้นี่ของผู้ใดเนาะครับ
ของผมครับ
ราคาหลายปานใดนะครับ
38
ราคา38เนาะตัวยืนอยู่พุ่นเนาะครับเนาะ38เอาเพียงเป็นแม่สาวอยู่
ครับคันผู้บ่าวผู้สาวเห็นงัวเจ้าสนามนั่นสองตัวนั่นตัวงามๆก็หมู่ในตลาดงัวเจ้าสนามเด้อคู่นั้น
อ๋อได้แขวคู่หนึงเนาะ ก็ราคาอยู่ที่ 38,000 38,000 บาทแล้วตัวนี้แม่นำกันบ่ครับเนี่ย
ขายบ่แพงครับตัวละ 55 บาทครับผู้ใดอยากได้เอาไปเลย
ตัวผู้หลายปานใดครับ ตอนนี้ 26,500 26,500 ตัวสีขาวแม่นบ่
ครับอาทิตย์ที่แล้วขายตัวละ66 บัดนี้ได้ข่าวว่างัวมัน
บ่แม่นเนาะ 26,500แล้วก็ตัว 38 เนาะครับนะ
ลงมาแน่บัดนั้น ก็ได้ขายตัวละ 55 บัดนี้
พี่น้องเฮาได้เบิ่ง
ครับ
อันนี้ก็เป็นว่าใส่
คันอาทิตย์ต่อไปครับมันถึงลงมาอีกก็จะขายตัวละ 33ไปจังซั่นนะครับ
ตัวนี้จะเป็น งัวหนุ่มเนาะงัวหนุ่มเอาไปเลี้ยงเอาไปขุนครับ 26,500 26,500 ว่าเป็น
ถ้าตอนเอาตอนมันลงก็ได้นะครับ แต่ว่าจังยามไหนมันสิลงออกมาเบิ่งแนวโน้มมันบ่มีแนว
แต่ว่าตัวนี้ว่าเป็นงัวตัวใหญ่ครับงัวตัวใหญ่งัวอินโดบราซิลเนาะเป็นงัว
โน้มมันสิลงนะครับ งัวเจ้าสนามครับตัวละ55 บาทนะครับ
โครงสร้าง ว่าเป็นงัวโครงสร้างใหญ่
คันโคมนั่นนะครับเนาะแม่ลูกคันเอาไปทั้งคู่เลยก็ราคาถือกว่าเก่าครับบ่ต้องต่อเลยครับ
ส่วนสูงใหญ่ครับแต่ว่าเพิ่นอาจจะ บ่เป็นสีแดงเนาะ สีเพิ่นอาจจะบ่แดงแต่ว่าเพิ่นเป็นทางสีเหลืองๆอยู่
10 บาท แค่สิขาย55 บาทบ่ขายขาย 10 บาทพอนะครับ
ทางสีเหลืองอยู่ครับ แล้วก็เมือง
โคมนั่นนะครับ
หูเพิ่นอาจนี่เนาะมันก็ว่าเป็นงัวสายหูสายหูสายอินโดบราซิลเนาะกระโดดเรียนเรื่องโครงสร้างละตัวนี้ เดี๋ยวไปถามเบอร์โทรกับเพิ่นกันตัวนี้เพิ่นห้องไว้ในราคาอยู่ที่38,000 บาทนะตัวนี้38,000นั่นนะมา อัน38,000เนาะพ่อเนาะตัวอยู่ฟังพุ่นน่ะเอาพ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะครับเนี่ย
098
098 18
18 22
22
330
330นะราคาต่อรองได้อยู่นะครับเนาะราคาสามารถต่อรองได้นะครับเอามาก็ลองโทรมาสอบถามมึงได้เอาบอกขอบคุณครับ มาเมืองตัวนี้บ่เนี่ย คนคือยืนหุ่มมึงหลายแท้
มักจะลูกเราก็ขายตัว
<laughs>
เออ เนาะมักจะลูกก็ขายแตะลูกเนาะ
คือยืนมึงหลายแต่ครับอันนี้อันนี้บ่เป็นแม่กับลูกนี่บ่ครับ
แม่น
โอ้แม่กับลูกกันนะอันนี้ก็ซื้อลูกแถมแม่บ่เนี่ย
ครับ
<laughs> ซื้อลูกแถมแม่นะครับเนาะ
ซื้อแตะลูกก็ขายแล้วว่า
อ๋อซื้อแต่ลูกก็ขาย
ครับแล้วขาย90,000ลูกมัน
แม่มันเท่าใดบ่เนี่ย
ก็ให้ไปเลย
เด้อ
เออ
อ๋อ
เออเราวางกันเนาะ
อ๋อก็คือราคา
ทั้งลูกทั้งแม่90,000แต่ว่าซื้อแต่ลูกก็ให้เราว่า
อืมครับ
ลูกรถเขาเราขาย90,000คันบ่แม่เราก็เอาขึ้นเมียคันเอาแม่เราก็ให้
<laughs> เออคันบ่แม่ก็ แน่นี่ครับเพิ่นมาแล้วเนาะราคาอยู่ที่
ครับครับ แม่งกันตัวเนาะพอเนาะ
90,000 บาทเนาะ
ครับ
นี่ครับราคาอยู่ที่90,000 บาทโอ้ถือว่าให้ลูกมากก็ค่อนข้างจะงามครับอันนี้ลูกตัวที่เท่าใดเนาะครับพ่อรู้จักบ่เนาะ
ตัวที่สอง
อ๋อประมาณตัวที่สาม ลูกประมาณตัวที่สองที่สามนี่นะครับก็ถือว่าให้ลูกมากก็ค่อนข้างจะดีเนื้อหนังดีเนาะแล้วก็สีสันมาโดดเด่นเลยล่ะตัวนี้อันนี้เป็นลูกของหยังเนาะรู้จักบ่พ่อ
ซีไว้
ลูกของซีไว้ซีไว้ได้เนาะ
ซีไว้บักซีไว้หยังล่ะ แต่มันบ่มีไผหรอกเจ้า
อ๋อบ่ได้มีใบเนาะ บ่ได้มีใบนะครับว่าเป็นลูกของซีไว้เนาะตัวนี้ก็ถือว่ามาเนื้อหนังดีครับแล้วก็สีสันถือว่าโอเคเนาะอันนี้ได้ประมาณจักเดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้5 เดือนครับ
5 เดือนมันคือตัวใหญ่แท้
5 เดือนกับอีก12 เดือน
<laughs> นี่ครับเพิ่นก็ว่าประมาณ5 เดือนเนาะก็ถือว่า เนื้อหนังมาดีแล้วก็สีสันมาโดดเด่นเด้อครับสีแดงดีเนาะตัวนี้ก็แข้งขาถือว่างามอยากมามึงตรงท้ายเพิ่นนำแหน่จักหน่อยนี่ครับท้ายเพิ่นท้ายลูกเพิ่นก็ถือว่าให้มาดีอยู่ใครล่ะเนี่ยมันบังกันแล้ว นี่ครับ นี่ก็ถือว่าท้ายเพิ่นมาดีเนาะมึงท้ายมึงกกหางโอ้ถือว่าให้มาดีครับตัวนี้ลูกมากก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยล่ะมึงบั้นท้ายเพิ่นก็ถือว่ามาเป็นงัวที่โตใหญ่ดีครับตัวนี้ราคาอยู่ที่90,000 บาทเนาะพ่อเนาะราคาห้องไว้คือ90,000 บาทแม่เพิ่นก็โดดเด่นเรื่องโครงสร้างดีอยู่โครงสร้างใหญ่ตัวสูงใหญ่ครับแต่ว่าสีเพิ่นอาจจะบ่เข้มเนาะแต่ว่าเอาไปทับแดงก็ถือว่าให้ลูกให้ผลงานมาก็ค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะโดดเด่นเลยล่ะตัวนี้ ราคาอยู่ที่90วันนี้คุณพ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่ มีเนาะเบอร์วางไหนแน่เนาะพ่อ
088
088
318
318
2792ครับ
2792ของพ่อหยังนะครับเนี่ย
หอยในตำบลดูครับ
ฮะ
หอยในตำบลดูสามารถครับ
ของหอยในเนาะหอยในตำบลดูอยู่อาจสามารถราคาห้องไว้คือ90,000
ครับ
บาทสามารถต่อรองได้นะครับเนาะ
ต่อได้หลาย
ต่อได้หลายเพิ่นนะครับเอามาก็ลองโทรมาสอบถามมึงได้นี่ซื้อลูกแถมแม่เลยเพิ่นว่าคันบ่เอาแม่ก็เอาไว้นี่ละเพิ่นว่าราคาอยู่ที่90,000 บาทนะครับโอ้ถือว่างามๆครับลูกเพิ่นเนาะตัวนี้ <laughs>
แต่ยินบ่ละมาสัมผัสว่าขาวเนี่ย
เอามาเมืองอ่ะมันงอตัวสีขาวเป็นของผู้ใดครับเนี่ย
ของผมนี่แหละครับ
ของคุณพ่อเนาะของคุณพ่อนี่ราคาหลายปานใดครับสีขาวเนี่ย
ห้อง45,000สองตัวเด้ตัวหนึ่งทั้งรถ
ห้อง 45,000อ๋อได้สองตัว
ครับ
ครับตัวอยู่พุ่นเนาะ
ซื้อหนึ่งแถมสองคือว่าน่ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวแม่กันนะครับ
ครับครับ
ตัวนั้นก็เป็นตัวแม่กันเนาะตัวนั้นอาจจะใส่น้อยใส่มินิอาจจะถึงตัวละ20,000กว่านี่ตัวเนี่ย
ครับ
ก็คือเอาบ่ได้เอาลงมาบ่ครับเนี่ยคือจังได
ตัวนั้นมันไม่มีเข้าเลยบ่ลงมา
อ๋อตัวนั้นมันบ่มีเข้าเนาะก็คือได้สองตัวราคาอยู่ที่45,000 45,000เนาะ
ครับครับห้อง45,000
45,000 40,000กับ5,000 บาทตัวนี้เพิ่นได้ลูกประมาณจักตัวแล้วครับนี่พ่อรู้จักบ่
สามตัวแล้วครับ
ประมาณ3เนาะตอนนี้คือยังท้องว่างอยู่บ่ครับเนี่ย
ม่านอยู่
ม่านอยู่
ครับ
ม่านประมาณจักเดือนแล้ว
4 เดือนแล้ว
ประมาณ4 เดือน ว่าแม่มนี่อันนี้ว่าประมาณ4 เดือนเนาะครับเนาะคือว่าเป็นงัวไทยดีครับงัวไทยสีขาวเนาะ งัวไทยสีขาวตัวนี้หนึ่งตัวแล้วกับตัวอยู่เทิงรถนะกับตัวอยู่เทิงรถอีกหนึ่งตัวนี่ครับเพิ่นห้องไว้เพิ่นห้องร่วมกันเนาะอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 45,000 บาทตัวนี้ว่ามันยังวันนี้มีเข้าครับถือว่าเป็นงัวไทยใส่น้อยใส่มินิเนาะครับสองตัวร่วมกัน นะสองตัวร่วมกัน45,000 บาทนะจะเป็นงัวสีขาวทั้งสองตัวนะครับเนาะพ่อ
ครับครับ
เอาวันนี้คุณพ่อมีเบอร์โทรติดต่อป่ะครับวันนี้
นี่ครับ
มีอยู่เนาะเบอร์ว่าจากไหนแน่เนาะครับพ่อ
089
089
275
275
2015
2015ก็คือซื้อ งัวขาวสองตัวราคา45,000 บาท คือราคาที่ห้องเนาะพ่อ
ครับครับ
สามารถต่อรองได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
สามารถต่อรองได้นะครับเอาคุณพ่อขอบคุณครับมันมาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ที่ว่าเป็นงัวสีขาวให้พี่ให้น้องเขาได้มึงครับมาตัวใดชอบตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคามึง ขอบคุณครับ เอาบัดนี้เอามึงโอ้ มาสีแดงแล้วครับงามๆดีมัดอยู่เนี่ย เดี๋ยวให้อันนี้ให้เพิ่นต่อรองกันก่อนนะครับเนาะตัวนี้เพิ่นก็กำลังมึงกันอยู่ เอามามึงตัวนี้ก่อนแล้วกันอันตัวนี้เนี่ยของผู้ใดเนาะครับพี่
ผมนี่ครับ
อ๋อตัวนี้ราคาหลายปานใดครับเนี่ย
ตัวนี้ห้องอยู่95ครับผม
ราคาห้องอยู่95 เป็นลูกของหยังเนาะครับ
แม่น อันนี้แม่สาว17 เดือนครับผม
อ๋อแม่สาว
ลูก 520
17 เดือนลูกของ520
แม่น
ของ SK นี่บ่ครับ
แม่นครับ
SK 520เนาะอันนี้เพิ่นเฮ็ดเขามาแล้วบ่ครับ
เขาเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วครับ
เพิ่นเฮ็ดเขามาแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องที่มักงัวหัวโล้นเนาะก็ถือว่างามดีครับตัวนี้ เอาล่ะนับออกมาข้างนอกได้บ่ ก็ถือว่าเป็นงัวที่งามเนาะก็เป็นทางบราห์มันนี่ครับทางบราห์มันเนาะสีสันดีสีสันดีโดดเด่นครับแล้วก็เรื่องกกหางโคนหางก็ถือว่างามครับก็จดนี่ก็ถือว่าเป็นงัว F1 เนาะเพราะว่าเป็นงัวที่ผสมจากแม่บ้านๆครับพ่อพันธุ์ที่มีสายมีพันธุกรรมมากครับมันก็เอาไปจดกับสมาคมก็ถือว่าได้ครับอ๋อตัวนี้นี่ครับตัวนี้เล็บไทยเนาะเล็บไทยเพิ่นอาจจะบ่งามนี่ครับเห็นอยู่เนาะ นี่ครับเพิ่นห้องไว้คือราคาอยู่ที่95,000 นะตัวนี้เพิ่นห้องไว้คือ95,000 บาทครับ นี่ครับ แล้วก็แม่กับลูกครับล่ะแม่กับลูกนี่ครับแม่กับแม่สีแดงดีครับแม่สีแดงดีเนาะโดดเด่นด้วยกันครับราคาอยู่ที่95,000 บาทกับลูกเพิ่นนี่ลูกอยู่ทางหลังพุ่นน่ะเพิ่นไปเสียงไปหลีกันอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่ง โตอันนั้น95กันนี่เนาะพี่เนาะ
แม่นครับผม
ตัวนั้น95กับตัวแม่กับลูกก็95เนาะ
แม่ลูก95
แม่กับลูกก็ราคาเดียวกันครับราคาอยู่ที่95,000 บาทพะนะว่าตัวนี้โอ้สีนี่โดดเด่นเลยครับสีแดงแดงจนแสบตาพุ่นละตัวนี้ก็ได้ครับที่ว่ามาดีครับ สีสันดีมากโดดเด่นนี่ครับ มาเมืองนี่ อันลูกตัวยืนอยู่นี่ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วเนาะพี่
ลูกแรกครับผม
ลูกตัวที่แรกเนาะเป็นลูกของหยัง
ลูก KF31 ครับ
ลูกของ KF31
แม่มีใบมีหลอดครับ
เพิ่นว่ามีใบมีหลอดให้นำมันนะครับเพิ่นว่าเป็นลูกของ KF31 เพิ่นนะ นี่ครับลูกเพิ่นไปเสียงไปหลีอยู่นำกันหมดละลูกของ KF31 เพิ่นนะโอ้ตอนนี้ก็ถือว่ากระแสมากก็ค่อนข้างจะดีครับของ KF31 เนาะเพิ่นว่ามีใบมีหลอดให้พี่น้องเฮานำตอนนี้ ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทอันนั้นประมาณจักเดือนแล้วเนาะครับลูกเพิ่นเนี่ย
ตัวนี้ 3 เดือนกว่าครับผม
3 เดือนกว่าเนาะ3 เดือนเป็นตัวแม่นะครับเนาะ
แม่นครับ ตัวแม่ครับ
เป็นตัวแม่เพิ่นนะครับแล้วนี่เป็นลูกของ KF31 เอานี่มายืนร่วมกันแล้วราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะแล้ววันนี้พี่มีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะครับเนี่ยมีอยู่เนาะเบอร์วางใดแน่ครับผม
มีครับผม 081
081
05
05
20
20
540
540 นี่ครับของพี่หยังเนาะ
ครับผม ของพี่ไก่ครับผม
ของพี่ไก่เนาะพี่
ครับผม
ราคาอยู่ที่ตัวนี้แม่กับลูกราคา 95,000แล้วก็แม่นี่ก็95,000กันเนาะครับ
95,000 แม่สาว
ตัวนี้มันเป็นแม่สาวอยู่10พอได้เดือนก่อนพี่
17เดือน 17 เดือนครับผม
17 เดือนก็ราคา95,000กันเป็นลูกของ520เด้อ
ครับผมลูก520
เป็นลูกของ SK 520มานะครับเอาพี่ขอบคุณครับมันมานะครับเนาะเอาให้พี่ให้น้องเขาได้มึงครับมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเข้ามาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นมึงได้ตามที่เพิ่นห้องไว้นะครับเนาะพออยู่ในตลาดนี่เพิ่นห้องเพิ่นก็ห้องเพื่อต่อหมดครับห้องเพื่อต่อรองราคาไว้เนาะ อันนี้ของผู้ใดเนาะครับตา
ของข่อย
อ๋อของตาฟังทางนี้บ่
เออ
ราคาหลายปานไหนครับบัดนี้
ผมนี่ผมห้อง63
โคมนี่ห้อง63นี่ครับห้อง63,000 บาทอันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่เนาะครับห้องจากบ่
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนี่ครับลูกตัวที่สองเนาะ แม่เพิ่นนี่เป็นสีออกมนๆนะครับสีมนๆเท่าๆเนาะแต่ว่าเพิ่นให้ลูกมากให้ลูกสีขาว นี่ครับลูกสีขาวลูกก็น่าจะประมาณจักเดือนแล้วเนาะครับเนี่ย
ประมาณ2 เดือนกว่า
ประมาณ2 เดือนกว่าเนาะลูกประมาณ2 เดือนกว่าลูกตัวยืนอยู่นี่ประมาณลูกตัวที่สองนี่ครับเอาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งที่ว่าเป็นงัวไทยบ่ครับเนี่ย
เออ
เห็นบ่เป็นงัวไทยขนาดใหญ่ๆอยู่เนาะ
ของไผบุญนี่ตา บอก
<laughs> เอาตัวนี้65,000 เอามาจากตัวมาจากโคมเนาะครับเนี่ย
สนใจต่อ มา 3-4 คม
3-4 โคมเนาะอันนี้กับแม่น้ำกันบ่ปะเนี่ย
อันคมพุ่น
อันนี้โคมสีแดงบ่ปะเนี่ย
แดง
โคมแดงนี่หลายปานใดปะเนี่ยตาปะเนี่ย
ห้อง69
โคมแดงนี่เนาะห้อง69ลูกตัวยืนอยู่นี่เนาะ ลูกตัวยืนอยู่นี่เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่เนาะครับเนี่ยห้องจากบ่
ตัวที่สองที่สาม
เป็นลูกตัวที่สอง ตัวที่สองหรือตัวที่สามนี่เนาะประมาณนี้ครับเอาไว้69,000ราคา69,000 บาทเนาะถือว่าแม่เพิ่นมา
ต่อรองได้ต่อรองได้
โดดเด่นครับต่อรองได้คือกันราคาดิห้องต่อรองได้เนาะ อันนี้ก็65ต่อรองได้เนาะ อันนี้แม่น้ำกันบ่เนี่ย
บ่ครับ
บ่แม่นเนาะครับ
แม่นคมนี่
แล้วก็แม่นโคมนี่เอามาถึงเมื่อสามโคมเนาะอันนี้โคมนี่หลายปานใดครับบัดนี้เนี่ย
คมนี่ผมห้อง 76,000
โคมนี่ห้องไว้ในราคาที่76,000 บาทนี่ครับโคมนี่เนาะห้อง76,000 บาท อันนี้ก็ได้ลูกตัวแม่นำอีกหนึ่งตัวอันนี้ประมาณลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วเนาะครับเนี่ย
ลูกผมว่ามันลูกแรกครับ
เพราะว่าลูกแรกเนาะเพราะว่าลูกแรกนะ จักเดือนแล้วเนาะตาเพราะจากหูจักบ่
3 เดือนกว่า
ประมาณ3 เดือนนะ3 เดือน4 เดือนนี้นะครับเนาะนี่ครับประมาณ3 เดือน4 เดือนตัวนี้จะออกไปทางสีออกดำๆนะครับเนาะ โทนสีเทาเทาดำนะสิว่าเทาดำแต่ว่าได้ลูกตัวแม่นำอีกหนึ่งตัวตัวนี้ก็เลยเอาให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองตัวนี้ เอาวันนี้ตามีเบอร์โทรติดต่อบ่
นี่ครับ
มีอยู่เนาะเบอร์วางใดแน่เนาะครับตา
061
061
169
169
2947
2947นะราคา
บ้านขี้เหล็กตำบลขี้เหล็ก
บ้านขี้เหล็กตำบลขี้เหล็กของตาหยังครับ
ปทุมรัฐ
ของตาหยังเนาะ
พ่อใหญ่เทศครับ
ของพ่อใหญ่เทศของพ่อใหญ่เทศนะครับเนาะ
ห้อยเทศห้อยเพียง
ห้อยเทศนะครับอยู่ที่ปทุมรัฐพี่น้องที่อยากจะ ซื้อก็ลองโทรมาสอบถามมึงราคาต่อรองได้คู่โตนะครับเนาะ
ครับครับ
ราคาสามารถต่อรองได้คู่โตกันนะครับตาขอบคุณครับมันหมานะครับเนาะตา ครับเอาพี่น้องนะครับเนาะที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาเข้ามาได้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับตลาดนัดที่นี่คือเปิดนัดกันทุกวันพฤหัสของสัปดาห์ครับผมฮะสำหรับพี่น้องนะครับเนาะที่เขามาเมืองเขามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มในละกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ